มองไม่เห็น แต่ร้ายกาจสุดๆ และตอนนี้มันกำลังจะเป็นของกองทัพเรือไทย ใช่ครับเรากำลังพูดถึง HTMS S ยี่สิบหก ทีเรือดำน้ำลำใหม่ที่ทุกสายตากำลังจับจ้อง เพราะมันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำธรรมดา แต่มันคือขุมพลังใต้น้ำที่พร้อมจะเปลี่ยนเกมในภูมิภาคนี้โดยสิ้นเชิง HTMS S ยี่สิบหก ที ถูกพัฒนามาจากเรือดำน้ำชั้นหยวน หรือ Yuan Class Type ศูนย์สามเก้า เอ ของจีน ซึ่งถือเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในตอนนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจลอบเร้นลาดตระเวน ปฏิบัติการโจมตีและยังมีเทคโนโลยีระดับสูงที่ยกระดับราชนาวีไทยสู่มาตรฐานใหม่เลยทีเดียว มาดูขนาดก่อนเลยครับเรือดำน้ำลำนี้มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เมตร หรือราวๆ สองร้อยห้าสิบ ฟุต หนักประมาณ สองพันหกร้อย ตันตอนดำลงน้ำเทียบขนาดได้กับเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด และหนักกว่ารถถัง เอ็ม หนึ่ง อาบแรมหลายเท่านี่คือสัตว์ร้ายที่แอบซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทร ขุมพลังของมันคือเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าแบบพิเศษ พร้อมระบบ เอ ไอ พี หรือ Air Independent Propulsion ที่ทำให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึง ยี่สิบ วันโดยไม่ต้องลอยขึ้นมาเลยครับ ระบบนี้แหละที่ทำให้มันเหนือกว่าดีเซลทั่วไป ที่ต้องขึ้นมาเติมอากาศทุกไม่กี่วัน ยิ่งไปกว่านั้นโครงสร้างตัวเรือถูกออกแบบให้ลดเสียงสะท้อนจากโซน่าของศัตรู ตัวเรือเป็นทรงหยดน้ำเคลือบวัสดุดูดซับเสียงกลไกภายในก็ถูกกลดเสียงให้เงียบที่สุด เรียกได้ว่าเป็นผีใต้น้ำที่แทบจะไม่มีใครจับได้ แล้วอาวุธล่ะ ต้องบอกเลยว่าโหดจัด HTMS S ยี่สิบหก ที่มีท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ทั้งหมด หก ท่อสามารถยิงตอร์ปิโดน้ำหนักหนักยิงมิสไซล์ต่อต้านเรือรบ และวางทุ่นระเบิดได้เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งล่าสัตว์ทั้งซุ่มโจมตี และมีรายงานว่าอาจรองรับมิสไซล์ วาย เจ แปดสิบสอง ที่สามารถยิงจากใต้น้ำไปโจมตีเป้าหมายในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรได้อีกด้วยนี่คือความสามารถในการโจมตีเป้าหมายโดยที่ศัตรูไม่มีทางรู้เลยว่ามันมาจากไหน ภายในเรือยังมีระบบควบคุมการรบที่ล้ำสมัย มีเรดาร์และโซน่าทันสมัยระบบรบอิเล็กทรอนิกส์การประมวลผลเป้าหมายแบบเรียลไทม์และระบบควบคุมอัตโนมัติที่แม่นยำอย่างมาก โดยมีลูกเรือประมาณ สามสิบแปด นายที่ผ่านการฝึกอย่างเข้มข้น ระบบนำทางก็ใช้เทคโนโลยีล่าสุดที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งแบบเดี่ยว และแบบประสานกับหน่วยอื่นในกองทัพเรือ หรือพันธมิตรระหว่างประเทศเรียกได้ว่าเป็นดวงตาและหูใต้น้ำที่พร้อมส่งข้อมูลขึ้นสู่ผิวน้ำได้ทุกเวลา ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไทยได้เซ็นสัญญาซื้อเรือดำน้ำลำนี้จากประเทศจีน ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท หรือราว สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐถือเป็นการกลับมาใช้งานเรือดำน้ำครั้งแรกในรอบกว่า หกสิบ ปีของราชนาวีไทย แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างจะราบรื่นนะครับ ในช่วงที่เริ่มสร้างเรือเจอทั้งวิกฤตโควิด สิบเก้า และปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ของเยอรมนีที่ตอนแรกจะใช้แต่ทางเยอรมนีไม่อนุญาตให้ส่งออกเครื่องยนต์เพื่อใช้ทางทหารให้กับจีน ทำให้ต้องเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกร้อยยี่สิบ ที่พัฒนาโดยจีนแทน แม้จะผ่านการทดสอบจากโรงงานแล้ว แต่ยังคงมีข้อกังวลเรื่องประสิทธิภาพอยู่บ้าง ซึ่งไทยก็จับตามองอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าเรือจะมีสมรรถนะตามที่สัญญาไว้ เมื่อเรือดำน้ำลำนี้เข้าประจำการ มันจะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางยุทธศาสตร์ในอาเซียนอย่างแน่นอน เพราะเรือดำน้ำไม่ใช่แค่เครื่องมือโจมตี แต่ยังเป็นเครื่องมือข่มขวัญ ชั้นดีแค่รู้ว่าใต้น้ำมีเรือดำน้ำซุ่มอยู่ ศัตรูก็คิดหนักแล้วครับ และนี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นรัฐบาลไทยมีแผนจะซื้ออีกสองลำเพื่อให้มีสามลำในอนาคตซึ่งจะทำให้มีเรือปฏิบัติการหมุนเวียนได้ตลอดเวลาหนึ่งลำลาดตระเวนหนึ่งลำซ้อมหนึ่งลำซ่อมบำรุงตามหลักการปฏิบัติของกองทัพเรือชั้นนำทั่วโลก และยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องนั่นคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนทั้งด้านการบำรุงรักษาการฝึกอบรมและอาจถึงขั้นสร้างบางชิ้นส่วนในไทยในอนาคต อันนี้แหละที่เป็นก้าวยาวไปสู่การมีขีดความสามารถในการพึ่งพาตนเองในระยะยาว สำหรับราชนาวีไทยนี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มอาวุธแต่มันคือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ทั้งระบบ จากกองเรือผิวน้ำไปสู่การมีขีดความสามารถเชิงลึก ที่สามารถลอบเร้นรวบรวมข่าวกรองและสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แน่นอนว่าโครงการนี้มีเสียงวิจารณ์ ทั้งเรื่องงบประมาณความจำเป็นและความคุ้มค่าแต่ในยุคที่มหาอำนาจในภูมิภาคกำลังสะสมอาวุธ ก็คงไม่มีใครอยากให้ไทยตกขบวน และสุดท้ายต้องยอมรับเลยว่า เรือดำน้ำมันเท่จริงๆครับเงียบ ลึกลับ และพร้อมโจมตีเมื่อศัตรูเผลอ นี่แหละ HTMS S สองหก ที่เรือดำน้ำที่อาจเปลี่ยนเกมของราชนาวีไทย ถ้าคุณชอบเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Supercar Blondie หกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับอีกหนึ่งสุดยอดเครื่องจักรแห่งอนาคต